วันที่ 2 ธันวา ขึ้นมาเบิ่งอ้อยนะครับ อ้อยที่ปลูกเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกานะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ตองหนึ่งนะครับ ว่าจะฉีดยาคุมฉีดบ่ทันนะครับ อ้อยเกิดก่อน แปลงนี้ก็เลยบ่ได้ฉีดยาคุม ก็ต้องใส่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เกิดเร็วครับ อ้อย 8 เดือน อ้อยอายุครบพอดีปลูกนะครับ กำลังงอกครับ กำลังงอก บ่ได้ฉีดยาคุมเลยนะครับ ตอนนี้ ฉีดบ่ทัน กับอ้อยตอกะใส่ฝาน 18 นะครับ ฝานพรวน 18 มาตี เคลียร์ดินนะครับ ให้สม่ำเสมอกับมาสับตออ้อยนะครับ ที่ตัดพันธุ์สูงต่อสูงนะครับ ใส่ฝาน 18 มาสับนะครับ เพื่อให้ตอแตกนะครับ แล้วออกหน่ออ้อยเกิดจากใต้ดิน จะใช้แรงงานคนตัดนะครับ กำลังงอกนะครับ เดี๋ยวก็แปลงนี้ก็จะใส่เครื่องผ่ากอนะครับ ให้ได้แนวอ้อยเกิดจักหน่อยก็ใส่เครื่องผ่ากอ ใส่ฟูราดาน ใส่ปุ๋ย ใส่ยูเรียผสมน้ำนะครับ ฝัง กำลังงอกนะครับ ประโยชน์ของการใช้ฝาน 18 มาตีนะครับ ก็จะเฮ็ดให้สันร่องเนี่ยบ่มีนะครับ จะเคลียร์ให้มันเคลียร์ดินกลบตออ้อยนำนะครับ กับพรวนดินไปนำครับ จะเห็นอ้อยเกิดแนวจักหน่อยจะมาใส่เครื่องผ่ากอมาผ่าอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาเบิ่งอ้อย อ้อยปลูกใหม่นะครับ ปลูกเมื่อวันที่ 10 20 มื้อ เกิดเร็วนะครับ ฉีดยาคุมบ่ทันเลยปีนี้ ก็มาเบิ่งบรรยากาศอ้อยปลูกใหม่นะครับ